วันนี้เราจะไปทำอะไร
ไม่จะไป จะไปเอ่อ
ฮะ
นี่เราจะไปทำอะไรกัน
เอานี่นี่นี่คลิปแล้วเหรอ
เออ
เอาเอาเอาสวัสดีก่อนดิ
เออ
อ่า สวีดัสสวัสด
สวัสดีครับ
สวัสดีคีรับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่า
วันนี้ก็พบกับแนนจุ
อ่า แนนจุศูนย์ศูนย์แปด
008 ติไงใจใครล่ะ
อ่า อ่า
และลุงปอน 008
ศูนย์ศูนย์แปดอ่าครับ
อ่า
วันนี้เราก็อยู่กันที่ไหนครับ น้องแนนกับลุงปอนครับ
วังพญานาค
อ่า นาคแม่น้ำหนึ่ง
ที่กกอก
ไม่ใช่
เอ้า
อ่า
ที่ไหนครับ
ที่ด่านขุนทด อันนี้พญานาค
อ๋อ
แม่น้ำหนึ่ง่
เอ อปู่ปาลิจิตเอ้ย
ปู่
อ่า
ปู่อนันตนาคราช
ไม่ใช่ อนันตนาคราชอ่
ใช่ครับ
ของแม่น้ำหนึ่ง
า ของแม่น้ำหนึ่ง
เจ้าแม่ให้เลขเด็ด
เมื่อวานให้ไปแล้วนะ
ที่เป็นความหวังของใช่เมื่อวานให้ไปแล้ว
อ่า เมื่อวานให้ไปแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เข้า แต่วันเนี้ยระหว่างที่เรามารอทำข่าวทำบรรยากาศบรรยากาศหลัง
อ่า
อ่าฮะ
หวยออกกันนะครับ
อ่า
เราก็จะมาทำแบบว่า เออซื้อหวยร่วมสาบาน
อ่า
ลอตเตอรี่ร่วมสาบานเนี่ย เราอย่าเรียกว่าหวย
อ่า
อ่า เป็นลอตเตอรี่
เราจะ
วันนี้เราเราไม่ซื้อเลขเด็ดของแม่น้ำหนึ่งนะ
ไม่ไม่
เพราะมันไม่มีแล้ว
ใช่เพราะมันไม่มีแล้ว
หมดไปตั้งแต่
มันไม่มี
หมดแล้ว
เมื่อวาน
แล้ว
เดี๋ยวเราเนี่ย
ว่าหมดไปตั้งแต่
อ่า
จะเดิน
เมื่อวาน
เดี๋ยวไป
เข้าไปหาแผงแผงลอตเตอรี่
อ่
อ่า
ซึ่งเราสามคนเนี่ยก็จะซื้อคนละใบและเป็นตัวเลขเดียวกัน
า อ่า อ่า
ก็คือเป็นหวยชุดชุดเดียวกัน
แต่ว่าเวลาเราได้มาเนี่ย เราไม่ไปใช้เงินด้วยกันนะ
ต่างคนต่างใช้ดิ
ต่างคนต่างใช้
อ่าต่าง
ต่าง
อ่า
คนต่างใช้นะ
คนต่างใช้ดิ ว่าแต่เราจะได้กันหรือเปล่า
อ่าเฮ้ยเราต้องได้ดิ
อ่า
เราต้องมีความหวัง
อ่ะเราต้องมีความหวัง
เราต้องมีความหวังเอาแผงไหน
แล้ว
เอาแผงไหน
แข็งไหน
ครับผมมาแล้วผมมาตามสัญญาแล้ว
เอาแผงไหน
ผมพาผมพามาซื้อละ
อ่า
สามใบ
สามใบเอาเลขเดียวกัน
สามใบ
มันเป็น
จ้าเรียกเลยจ้า
มีสามใบหมดเลยทุกแผง
อ่ะ
ล้านอันนี้สาม
เลย
สามใบนี่เหมือนกันน่ะ
ใบ
จ้า
คนละหกล้านคนละหกล้าน
สามใบหมดเลยทุกแผงเลย
อ่า
อ่าสามใบหมดเลย
แผงนั้นซื้อไปแล้ว เดี๋ยวแผงนู้นเอากิ๊กมาซื้อ
อ่าอ่า
เรียกอย่างนี้ค่ะพี่เขาพี่เขานัดไปสามวันแล้วค่ะ
เอาแผง เอาไป
ใครนัดไว้สามวันครับ
พี่ไปนะกับเขา
พี่นี่ค่ะ
อ่า
ผมไม่ได้
ยังยังไม่หลงคนค่ะ
อืม
อ่า
จ้าเอาไหนคะ
อะไรนะเมื่อวานเห็นบอกว่าไม่สวยก็รวยได้นี่มันคือยังไงครับผม
จ้า
คือไม่สวยก็รวยได้
ไม่สวยมีตังค์ซื้อก็รวยได้ค่ะ
อ่า
อ๋อ หรือว่าเลขเลขไม่สวยก็รวยได้
อ๋อ แล้วคนไม่สวยรวย
เหมือนกันค่ะ
คนไม่สวยรวยได้ไหม
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างคน
อ่
ได้
ไม่สวยล่ะคะ
า
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ก็มาอย่างนี้แหละสามคนซื้อหมดทุกคนเลย
เออ
ซื้อหมดทุก
อ่
เออเซฟ
คนเลย
า
บ้าไปเมื่อกี้น่ะ
เชฟบะ
เชฟมาเลย
เชฟบะด้วย
ผู้หญิงอายนะคะ เมื่อกี้นี่น่ะ
อ่า
งามทั้งนั้นเลย
งาม
จ้า
อ่า แล้วเราจะเราจะเสี่ยงซื้อยังไง พี่ดิ
เอาเลยค่ะ เสี่ยงเลยได้แบ่งกันคนละใบ
โยนเหรียญเหรอ
จ้า
เออทำไงดีอะ
โยนเหรียญเหรอ
มันนั่นน่ะติดมือเลยนะ
เอานี่ไปเอาของเขาหลุดมา
โอ้ยมันเลขเบิ้ลนะของใครก็ไม่รู้
เออ เออ
ลอตเตอรี่ใบนี้อารมณ์ดีมากครับผมทำไมครับ
ใช่ห้า
ห้าห้า
ห้าห้า
อ๋อ
นี่ห้าห้าอารมณ์ดีหัวเราะอย่างเดียวเลย
อ่า
ดึงเลยค่ะ ชอบอันไหนดึงเลยรับตาจิ้มก็ได้
รับสายจิ้ม
ผมว่าผมไม่ดึงผมจะเอาวิ่งไปทั้งแผงเลยเนี่ย
จ้า ได้
อ๋ออ๋อ
วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไร
นี่เลย นี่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 สวย
วันนี้วันอะไร
นี่สวย
วันนี้วันวันอะไร
อ๋อโอเค
เนี่ย
จะเอาห้าสี่หรือสี่ห้า
วันพุธค่ะ
อ่า
เอายังค่ะ
อ่ พี่จะเอาปลามังกรหรือเอาไอ้ไข่
เออ
เดี๋ยวดูไหนไอ้ไข่
เอออ่า
เอาไอ้ไข่ดี
อยู่ไหนวะ
นี่
กว่า
เออไอ้ไข่ดิกา
นี่
เออไอ้
อ่
ไอ้
ไข่ดี
า
ไข่ไอ้ไข่
กว่า
อ่า แม่บอกไอ้ไข่ดีกว่า
อ่า
อ่า
เอาไอ้ไข่เลยค่ะ สวยดี
นี่ถ้าเป็นกุ้งมังกรนี่เอาแล้วนะ
อ่ะ
แต่ว่าเป็นปลามังกร
นี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบ
อ้าว อ้าว อันนี้กันนี่กำลังอัดคลิปอยู่นะครับเนี่ย
จ้า
เอ้ยนี่คือหลักฐานชิ้นดีเลยนะครับนำหลักฐานตรงนี้ไปให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สิบบาทจ้ะ ได้สิบบาทค่ะ
เออ
ติดต่อเข้ามาค่ะ
อ่า
เอาดีกว่าแล้ว
เดี๋ยวมาเจอหลังจะอุ้มหมาใส่
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกกิตติศักดิ์ผม
ฉันจะค่ะ
ฉันจะไม่กล้ามาขายหวยเพราะพี่ตินี่แหละ
ขอเชิญตัวไป
เออ
แต่ยิ่งต้องเลิกมาสักพัก
มาแพงค่ะ
อ่ามาแม่ลงมาแก
ก่อน
มาแพงค่ะ เลขชุดมาแพงค่ะ
เนี่ยอ่ะเจ้าแม่มังกร
อ่ะ อ่ะเอาไหมเอาไหม
เลขแม่ค้าได้สิบบาท
เอาไหม
อ่า
ค่ะ
อ่ะดึงอ่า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 
อ่าอ่าอ่าดึงลงมาดึง
ดึงเลยค่ะ
เอาดึงว่ามันอ่า
ลงมา
เอาดึงมา
อ่า
ดึงเข้ามา
หนึ่งหนึ่งสอง
พี่ชัยมา เอา
ต้องการหายใจด้วย
อ่
เอ
เอาเลย
า
อ้าวใจแนนใจ
อ เออ
แนนใจเร็วแนนใจใจดิ
อ่ะพี่แมนจ่ายนะ
หายกัน
แนนใจ
หนูเอาคนเดียว
นะคะ
อ่า
นะ
ฮะ
หนูเอาคนเดียวเลยนะ
เฮ้ยแบ่งกันไง หนูจ่ายจะแบ่งกันคนละใบ
อ่า
เออ
หนูจ่ายใช่ไหม
นี่
อ่า
อ่า
หนูจ่ายแต่แบ่งกันคนละ
เอาไป
ขอบคุณคร
อ่ะวิ่งวิ่งวิ่
ไป
ับ
ง
ว่าเลย
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อนึก
หกล้านค่ะคนละหกล้าน เดี๋ยวเจอป้าตรงนี้
เออ
โอเค
อันนี้ค่ะ
อ่า
ฉันไม่มาหรอกหลัก
ให้รวยรวยนะคะ
อ่ะพี่ให้ร้อยยี่สิบเลยอ่ะ
ฐานชิ้นดีอยู่ในโทรศัพท์แล้วแล้ว
อ่า
นะ
อ่า
ให้รวยด้วยค่ะเด้อหมันหมานๆจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ให้ได้รางวัลครับ
สาธุแม่
ดูครับ
มา
เนี่ย
นี่
อันนี้เลือกเองนะคะ
นี่
นี่ดู
นี่นะครับ เลขหายไปแล้วครับ ซื้อมา
เฮ้ยโอ้ยขอแรงหายได้ไง
เฮ้ยไม่ใช่
เอาลอตเตอรี่
เออ
ผิดด้านนี่ต้องบอกเอา
ปลอม ลอตเตอรี่ปลอม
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 นี่นี่ นี่
พี่ติพี่ติ ถ้า เนี่ย เดี๋ยวได้ได้ออกรางวัลแล้วใช่ไหม
อ่า
เราเนี่ยได้รางวัลที่หนึ่งแน่นอนพี่เอาไปทำอะไร
หกล้านใช่ไหม
เออหกล้าน
พี่จะเอาไปเปิดร้านชานมอะไรวะ ชาอะไรวะ
ชากังราว
อะไรวะ ชานมสด นมสดเฉาก๊วยเฉาก๊วยนมส
อ่า
ไปเปิดที่ไหนใต้ท้องพญานาค
ดเออ ไม่ใช่แต่พญานาคมันไมาอยู่แล้วเออ
เอาเอาไป
พญานาคจะบินแล้ว
เอาไปยานาคจะบินแล้ว
แล้วแนนล่ะ
ฮะ
แนนจะไป
เดี๋ยวพี่เอาไปเปิดร้านจริงๆเหรอ
สี่ห้า
ก็เอาไปเปิดร้าน เอาไป
เปิด
นี่
เปิดร้าน
ให้ใคร
นี่แม่เอามาส่องแล้วเนี่ย
แม่งว่าเอาไหมแม่
อ่า
เอาไหมผมขายต่อสองร้อย
อ่า
อ๋อ
เอาเราเล่นนะครับ
อ่า
เหมือนกันครับแม่เหมือน
เลขเดียวกัน
เหมือนกัน
เลขเดียวกัน
แม่เลข
ค่ะสิบแปด
เลขเดียวกันครับแม่
เดียวกัน
ล้านค่ะแม่
ได้
เอาไหมร้อยห้าสิบก็ได้
แบ่งคนละใบก็ได้
แบ่งคนละใบ
ร้อยห้าสิบยังจะเอานั่นน่ะ
แม่ต้องเอาเป็นชุดไปเลยเดี๋ยวหนูเอาใหม่
แล้วแล้วแนนได้หกล้านจะไปทำอะไรอะครับ
เอาไปทำบุญ
บุญอะไรครับทำบุญกับอะไรครับ
เอาไปไถ่ชีวิตโค
โคกระบือ
ครูอะไรครับ
โคโยตี้
ไม่ได้เตรียม
แล้วลุงปอนล่ะ
ผมจะไปลงทุนกับการศึกษาครับอ่าจะเอ่อจะเลี้ยงเด็กเลี้ยงเด็กนักศึกษาครับ
ให้การศึกษา
เรียนศึกษา
อ่าใช่
เออเออเราเราจะ
เออ
มหาลัย
ระบุไหมมหาลัยไหนรังสิต
มปลาย
ปทุม
ได้หมดเลยครับมหาลัยไหนก็ได้ครับ
หมอปลาย
แล้วชุดที่ต้องแบบรัดรูปไหมครับแล้วกระโปรงสั้นๆอ๋อเป็นทรงเอนะครับอ่ะกระโปรงบานกระโปรง
เป็นเป็นทรงเอครับเป็นทรงเอ อ่า
อ๋อ
บานเป็นแบบเป็นแบบเหมือนสุ่มเหมือนสุ่มเหมือนสุ่มไก่ไม่เอานะครับผม
พีทพีท ไม่เอา ไม่เอานะครับอ่า
อ๋อ
แล้วเสื้อนี่เป็นไง
เสื้อเข้ารูปนิดนึง
เขารูป
ใช้ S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 
อ่าเป็น S S
หน้าอกต้องต้องขนาดเท่าไหร่ครับไซส์ไซส์สามสี่สามห้า
ต้องระบุขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ครับผม
โอเค
เออ
ต้องต้องกี่ซีซีอะไรกี่ซี
ก็คือ
โอ้โห
ซีเหมือนรถอะเหมือนรถอะกี่ซี
สามร้อยขอสามร้อย
ขอสามร้อยขึ้นไปนะครับผู้หญิงนะครับสำหรับลุง
สามร้อยสี่สิบ
อ่าแล้วผมจะเปิดฮาเร็ม
ปอน
อ๋อ
เปิดฮาเลม
ใช่
อ๋อ
ดูเลขนะ
เปิดเป็น
อ๋อ
ดูเลขนะ
อ่ะอันนี้เมียดูอยู่ไหมเนี่ย
อ่านี่
เออ เออ
เอาละครับ
เดี๋ยวผมจะเปิดฮาเร็ม
เออนี่นะ
แบ่งแบ่งด้วยนะครับ
กลัวเมียไง
เออ
เฮ้ยเน่เน่เน่กูมีไง
เอา
กูมีไง
ไม่กลัวกลัวนิดหน่อย
อ่า เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวกี่โมงสี่โมงเย็น
อันนี้ สี่โมงสี่โมง
สี่โมงเย็น
กลับมาเจอกันใหม่
แล้วสี่โมงเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่ง
กลับมาเจอกันใหม่
สี่โมงเย็นกลับ
อ่า
เดี๋ยวจะพบว่าเราไปร้อง
มาเจอกัน
อ่า โอเค
พี่พี่ๆนักข่าวอย่าเพิ่งกลับเดี๋ยวสี่โมงห้าโมงค่อยกลับ
อ่
ครับ
ครับ
าสี่โมงห้าโมงกลับ
ได้ลุ้นในกันก่อน
อ๋อได้
โอเค
โอเคครับ
โอเค โอเค สี่โมงเย็นเจอกัน
สี่โมง
อ่าสี่โมงเย็น
ใหม่
เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่
มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ มีที่ขายที่ครับ
ไปอยู่ไหนครับ
ไม่มีที่อยู่แล้วครับผม
บอส
โอเค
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 เอาลาก่อนลาก่อน
โอเคลาก่อน
โอ
อ่า
ลาก่อนโอเคเจอกัน
เคเจอกันครับ
ฝากฝากช่องด้วยฝาก
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดี
ช่องด้วยดิ
เอาฝากช่อง
ติไงจะใครล่ะครับผม
อ่าติดตาม
แนนจุดศูนย์ศูนย์แปด
ช่อง YouTube นะครับ อ่า ลุงปอน 008
ตีอะเห็นเรื่อยแหละ
อ่า
อ่า โอเค
อ้าวชมพู่เพชรไงคนถ่าย
ทูเพจถ่าย
อ่า
ชมพู่เพชรถ่ายภาพ
ชมพูเพชรเป็น
อ่าชมพู่เพชรถ่าย
อ่าชมพูเพชรถ่ายภาพ
ชมพู่เพชรถ่ายภาพ
ภาพ อ่า
โอเค